สวัสดีครับ จากเพจสุนัขชิสุบีเกิลบ้านสวนบุรีรัมย์นะครับ วันนี้พาเด็กๆบีเกิลนะครับ มาทักทายนะครับ นี่ช่วงนี้ก็กำลังหิวพอดี หลังจากตื่นนอนก็จะอย่างนี้ครับ นี่หิวนะครับหิว อายุได้ประมาณ2 สัปดาห์นะครับ นี่อายุ2 สัปดาห์แล้ว ใครสนใจนะครับใครสนใจเด็กๆนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ไปเป็น เพื่อนแก้เหงานะครับ เพื่อนแก้เหงา สามารถ ติดต่อทักมาได้นะครับ ชุดนี้เป็นเพศชายล้วนๆนะครับ ทั้ง5หนุ่มนะครับ เพศชายล้วนๆนะครับ เพศชายล้วนๆเลย โอ้กำลังน่ารักกำลังน่ารักทุกตัวครับกำลังน่าตีครับแสบทุกตัวแสบทุกตัวเห็นแล้วหมั่นเขี้ยวนะครับเห็นแล้วหมั่นเขี้ยว ดูครับลักษณะสวยฟอร์มสวยทุกตัวเลยนะครับ โอ้ยเขาดูเขาหิวเขาหิวนะครับเนี่ยเขาหิว ดูกำลังเดินกำลังเดินกำลังเดินดูลิปปากดูลิปปากนะครับ ลักษณะสวยมากๆนะครับ นี่ดู mark ตัวนี้วัวน้อยวัวน้อย วัวน้อยนี่ mark สวยๆอย่างนี้นะครับวัวน้อย ชุดนี้เป็นลูกแม่กอย่ากับพ่อ ชิปปี้ครับพ่อชิปปี้ พ่อชิปปี้เป็นพ่อสองสีนะครับ ก็เลยได้สองสีมาหนึ่งหนุ่ม ฟอร์มสวยทุกตัวครับ ฟอร์มสวยทุกตัว แข็งแรงนะครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับ โอเคนะครับ มาแป๊บเดียวมาแป๊บเดียว ฝากติดตามเพจสุนัขชิสุบีเกิลบ้านสวนบุรีรัมย์ด้วยครับ หรือติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ช่อง Pok Official ครับ YouTube นะครับ YouTube Pok Official POK เว้นวรรคแล้วก็ Official นะครับ ฝากด้วยนะครับดูกำลังหิวกำลังหิวดู <laughs> โอเคนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ